สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ดูเส้นด้ายนะคะ ลักษณะของเส้นไหมหรือเส้นด้ายของเราในด้ายไหมพรมก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะคะเขาก็จะเรียกว่าแต่ละไหมพรมก็จะเป็น มีตัวเรียกของเขาคือพายจะมีตั้งแต่ เล็กๆมาเลยค่ะในที่นี้เราจะให้ดู3เส้นนะคะ3เส้นอันนี้จะเป็นด้าย3พาย4พายแล้วก็5พายนะคะดู3พายวิธีการดูของเราดูง่ายๆเลย3พายก็คือ ลองดูเส้นด้ายตรงนี้นะคะ ให้ดูเส้นด้ายถ้าเป็น3พายตรงนี้จะมี3เส้น มี3เส้นแบบนี้นะคะเราจะ ฉีกเส้นด้ายให้ดู อันนี้เป็นเส้นที่1แล้วก็ เส้นที่2เส้นที่3นะคะไหมจะพันกันอยู่3เส้นแบบนี้เราก็เลยเรียกเขาว่า ไหม3พาย นะคะอันนี้ก็จะมี3เส้น ต่อไปเป็นไหม4พายเส้นนี้นะคะไหม4พายก็ลองแยกเส้นไหมดูนะคะก็จะเป็นเส้นที่1เราก็จะลองแยกเส้นไหมให้ดู เส้นที่1ก็จะมองเห็นอยู่เนาะ ก็เป็นสีก็จะมองเห็นอยู่เส้นที่2เส้นที่3แล้วก็เส้นที่4นะคะจะมี4เส้นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นไหม4พายนะคะต่อไปลองมาดูไหม5พาย ไหม5พายก็จะเส้นใหญ่ขึ้นมาก็จะมีทั้งหมดคือ5เส้นที่เขามา ใช้ประกอบเป็นไหมเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5แบบนี้นะคะก็จะมีด้วยกันคือ5เส้นเขาก็จะเรียกว่าไหม5พายก็จะมีเส้นใหญ่ค่ะ5พาย6พาย7พาย8พายแล้วแต่เราจะใช้วิธีการเราจะเลือกมาใช้กับชิ้นงานของเราว่าเราจะเลือกใช้ขนาดไหนของไหมพรมนะคะในคลิปนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ